สวัสดีค่ะ พวกเรา Papa Family Record
Papa Family Record Record Papa Family Record Record
และข่าวทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวของเราที่ฉบับ Papa Family ค่ะ
ไม่ได้ต้องรีบไปค่ะ
โอ้ยไม่รีบไม่ได้แล้วลูกวันนี้เรามีนัดสำคัญกับร้านราเมงที่จองคิวยากที่สุดในจังหวัดชลบุรีเลยนะ
อ๋อจริงปะเนี่ย
ร้านนี้นะเป็นราเมงที่จองคิวยากที่สุดในจังหวัดชลบุรี เพราะแม่ดานะโทรไปตั้งเกือบ 500 สายโทรศัพท์ตั้ง 3 เครื่องด้วยกันโทรนานมากสุดท้ายติดสายสุดท้ายพอดีเลยเนี่ยเพราะร้านนี้นะตอนนี้เป็นกระแสอย่างมากในโซเชียลมีเดียเลยหลายคนก็อยากจะมาลองสักครั้งหนึ่งนะ
โอ้ย สายแทบไหม้เนี่ย ว้าว
และเราก็ถึงแล้วชื่อร้าน
ชานบอลาแม
ใช่แล้วชลบุราเมงนั่นเองค่ะตั้งอยู่บริเวณอ่างศิราชลบุรีบริเวณด้านหลังโรงเรียนเทคโนชลบุรีแถวแมคโครชลบุรีนะคะ
ง ค่ะ อ๋อ มีแต่คำว่าชลบุรีอ่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า ทางร้านจะมีเมนูพิเศษพิเศษอะไรให้พวกเราได้ชิมกันนะ
แม่
แม่ดาอยากจะบอกนะคะว่าเขาบริการดีมากๆก็ไก่ล้านตัว
และที่นี่นะให้ feeling เป็นแบบโอมากาเสะหรือ chef's table เลยนะเธอ อดใจรอไม่ไหวกันแล้วใช่ไหมล่ะเข้าไปกันเลย
ได้เข้าร้านสักทีอ่ะ
近くなる、だんだん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん近くなる、だんだん嬉しくなる。
และตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านชลบุราเมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือเชฟสุดหล่อของเรา เชฟพี่ปอนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะเชฟพี่ปอ
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือเชฟพี่ปอ เชฟมือหนึ่งแห่งชลบุราเมงนะคะ
ใช่อยู่แล้วครับ เย่เย่
เชฟพี่ปอน่ารักมากๆเลยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะว่าพี่ปอจะมีอะไรแนะนำอร่อยๆให้พวกเราได้ทานกัน
เดี๋ยวเรา จัดไปครับ
นะคะ
ตัวเลมอนโซเมนครับเลมอนโซเมนเป็นหมี่เย็นครับผมเป็นหมี่เย็นที่เราจะใช้ น้ำเลมอนกับน้ำมะนาวรวมเข้าด้วยกันครับผมสดชื่นสดชื่นหน่อยตัวต่อไปจะเป็นชนบุราเมนครับ เป็นทงคัตสึที่เราจะทำให้มันมีความเข้มข้นต่ำหน่อยทานง่ายๆเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยครับผมตัวนี้จะเป็น signature ของเราเลย ตัวต่อไปจะเป็นตัวขายดีก็คือ Black Truffle Ramen ครับเราจะ emulsify ซุปให้มีความ fluffy ครับผม พอ fluffy เสร็จแล้วครับซุปมันจะเบา พอมันเบาปุ๊บมันจะทานง่าย fluffy มันจะเป็นแบบฟองๆคล้ายๆกับฟองนมบนกาแฟ
อ๋อเป็นฟอง คล้ายๆฟองนม
ใช่แล้วก็รสชาติก็จะหอมทรัฟเฟิลเบาๆจะไม่ทำให้เวียนหัวมาก ตัวต่อไปจะเป็นต้มยำครับต้มยำก็แซ่บๆแบบไทยๆ อย่างที่บอกเลยครับว่ามันจะเป็นต้มยำที่ค่อนข้าง unique หน่อย จะไม่มีตะไคร้เห็นแล้วจะมีกลิ่นครบ แล้วก็รสชาติจะแซ่บๆหน่อยครับผม ตัวต่อไปจะเป็นซุปเปอร์ชาชู เป็นชาชูที่ราดน้ำจิ้มแจ่วครับผม แล้วก็ข้าวร้านเรามีสอง base เลย มีข้าวหน้าหมูกับข้าวหน้าเนื้อ ข้าวหน้าเนื้อของเราอะครับ ก็จะเป็นทั้งเนื้อออสแล้วก็เนื้อ Japan ครับผม ประมาณนี้เลยครับ
ได้ข่าวว่าคุณพี่ปอได้รางวัลชนะเลิศราเมงต้มยำมาด้วยนะคะ
เออใช่แล้วครับ
และนี่ก็คือโฉมหน้าแชมเปี้ยนราเมงต้มยำค่ะทุกคนทราบว่าตอนปีไหนคะเนี่ย
เออพูดแบบนี้ก็เขินสิครับ มิ น่าจะตอน3 ปีที่แล้วนะครับ
อ๋อ ก็ไม่นานเอง
ขอสอบถามนิดนึงค่ะว่า ความเป็นมาเป็นไปของที่ชลบุราเมงได้ไหมคะว่า เริ่มต้นได้ยังไง
จริงๆก็พอเริ่มกลับมาไทยอะครับก็รู้สึกว่าเราไม่อยากกลับไปแล้วครับ feel มันไม่อยากกลับไปแล้วแล้วตอนแรกก็คือไม่ได้คิดจะเปิดร้านราเมนหรอกครับแต่จะเปิดร้านอาหาร western กับฝรั่งเศส แต่ด้วยทุกอย่างคนชลบุรียังไม่ค่อยคุ้นเคยกับอาหารฝรั่งเศสเท่าไหร่เราก็เลยรู้สึกว่ามาเปิดลองเปิดร้านราเมนที่บ้านดูก็เลยกลับมาเปิดตรงนี้เพื่อว่าหนึ่งคือความหลากหลายในอาหารของชลบุรียังน้อย แล้วเราก็อยากให้มีความหลากหลายเกิดขึ้นในชลบุรีครับผม
ดีเลยค่ะ แล้วเราก็ได้มานะคะวันนี้
เย้
โอเคเดี๋ยวเรามาสั่งเมนูกันเลยดีกว่า
เรามาเจอกัน
และตอนนี้นะคะ ขวัญใจไหนลองชิมตัว signature ของเขาสิเป็นตัวชนบุราเมงนะคะตัวนี้เลย โอ้โหจะบอกว่าน้ำซุปที่นี่เขาเคี่ยวประมาณ 13 ชั่วโมงเลยนะคะ
ตัวนั้นคือที่เคี่ยว 13 ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะทุกคนนี่คือเคี่ยว
ใช่ครับใช่
13 ชั่วโมง
ผมอันนี้ใช้เป็น8ชั่วโมงครับเป็น
18 ชั่วโมง
อันนี้เป็น8 ชั่วโมง
อ๋อ 8 ชั่วโมงค่ะทุกคนอันนี้
อันนี้ 13 ก็จะขาวๆใช่ครับ
8 ชั่วโมงแต่อันนี้ 13 ข้นมากเลยค่ะ
นี่
ชอบเสียงสูงมาก
ต้องแบบซุปแบบต้องซดดังๆเนอะญี่ปุ่นเขาต้องแบบซดดังๆใช่ไหมคะ
สุดยอดสุดยอด ใช่ครับ
อื้อหือ
อร่อยไหม สุดยอด
นี่ค่ะคาคุนินะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ตรงเมื่อกี้ที่พี่เขา burn ไฟนะ อือหือละลายในปากเลยค่ะพี่ปอ มันแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยอะชามต่อไปนะคะ เป็นโชยุราเมงนะคะ เป็นเหมือนซุปน้ำใสๆเนาะมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขอซดน้ำซุปก่อนนะ ดีไหม อือหือ ต่อให้ยังไงก็จะต้องจองคิวอีกรอบให้ได้ค่ะ ทุกคนคะ ตัวนี้เด็ดมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นั่นก็คือตัว Black Truffle Ramen ค่ะ เดี๋ยวขอถามเชฟอีกรอบนึงนะคะว่ามันมีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างอ่ะเรามาดูนะ
จะเป็นตัว summer truffle
Summer Truffle
ปั่นกับเห็ดแชมปิญองครับผม แล้วก็มี truffle oil เป็นส่วนผสม ส่วนนี้เป็นเห็ดหลินดำครับ เราจะค่อยๆ slow cook มันดึง water ข้างในของมันนะครับ ออกมาให้มันมีความหวานโดยธรรมชาติ เราจะไม่ปรุงแต่งมันเลย ใส่แค่ pepper and salt ครับผม ตัวนี้เป็นคาคุนิครับ แต่ตัวนี้ส่วนนี้ครับจะเป็นของส่วนราวนม แผ่นจะชิ้นใหญ่ ส่วนอันนี้ครับเป็นส่วนสันคอที่เราใช้60องศาซูวี8ชั่วโมงครับผม แล้วก็ตัวครีมที่มันเป็นโฟมอย่างนี้ได้ครับใช่พออัดออกซิเจนเข้าไปในซุปให้มันมีความ
ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลย
fluffy ขึ้นโดยใช้ hand blender อัดเข้าไป
มันก็เลยกลายเป็นฟองๆแบบนี้ขึ้นมานะแล้วก็
ใช่ครับผม
ราดด้วย pepper แล้วก็ตัว
ใช่ครับตัว truffle oil
truffle oil อีกทีหนึ่ง
ครับผม enjoy ครับผม
Enjoy ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะทุกคน ขอซดน้ำซุปก่อน จะบอกว่า feel คล้ายๆ มันจะคล้ายๆคาโบนาร่า แล้วก็มีความนมละมุนละมุนนุ่มลิ้น ดีมาก เห็นควันไหมเห็นควันไหม จริงๆตัวทัฟเฟิลนี่คือให้แบบละเลงไปเลยใช่ไหมคะเนี่ย มันก็ละลายเหมือนเดิมอะค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูสันคอกันมั่งค่ะ love มาก อร่อยมาก อย่าลืมมากันนะ จริงๆแล้วร้านนี้นะ นอกจากจะแบบโทรไวแล้วอ่ะเครือข่ายโทรศัพท์ต้องดีแล้วนะ แต้มบุญต้องสูงด้วย ทำบุญเยอะๆนะคะก่อนโทรข้าวหน้าเนื้อเจแปนวากิวค่ะ Let's eat มา ดูกันดีกว่า ทุกคนดูหน้าตาสิ แล้วดูหน้าตาข้างหลังสิ คนที่ได้ทานทีหลังนะคะ นี่คนนี้ต้องทานก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
ค่อยๆตีไข่อะครับ
เดี๋ยวให้พี่ตีให้ดูได้ไหมคะ
แค่ตีให้มันแบบแตกออกจากกัน ไม่ต้องตีแบบเป็นไข่แดงอะนะตีแค่เนี้ยครับแค่นี้พอใช่ไหมครับ
ทุกคนดูดิ วากิวอะ คือไม่กินข้าวได้ไหมกินวากิวเล่นก่อน ทุกอย่างเนี่ยมาจากเจแปนนะ
ไม่ใช่
วัตถุดิบส่วนมากนี่มาจากเจแปนใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนมากจะนำมาจาก
เอ๊ะแต่มันมีกลิ่นเหมือน น้ำจิ้มแจ่ว
ลองกินดูครับ เป็น secret sauce อยู่ในข้าว
เขาไม่บอกเราเขาบอกให้เราลองกินขอกินข้าวก่อน ญี่ปุ่นกับไทยอ่ะมันอยู่กันแค่เนี้ย
เราแอบราดน้ำจิ้มแจ่วไปใน layer กลางของข้าวครับ
นั่นไงมีน้ำจิ้มแจ่วจริงด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็มีข้าวคั่วด้วยครับ
มีข้าวคั่วความเป็นข้าวคั่วเนี่ยแหละค่ะทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
Let's get together. Let's get together now. Let's get together. Let's get together now. I can hear the heartbeats pounding like a drum. Listen to the rhythm, it touches everyone.
และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำราเมงนะจ๊ะท็อปปิ้งด้วยกุ้งแล้วก็ปลาหมึกใช่ไหมคะ แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะไข่แดง ให้ขวัญใจชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูซิว่า texture มันน่าจะแบบ นุ่มๆละมุนนมๆนะ เป็นไงบ้างคะ
ไม่เปรี้ยวค่ะ
เข้มข้นมาก พริกขิงข่าตะไคร้มาเป็นสวนเลยค่ะทุกคน นี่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 เป็นไงล่ะ นี่ค่ะ คนไข่เข้าไปนะคะ เผ็ดไหมครับ อยากให้เด็กทานนะคะ ตัวนี้เพราะว่ามีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะ
Let's get together. Let's get together now.
กุ้งค่ะ
Let's get together.
ทุกคนคะลืมบอกไปค่ะว่าที่นี่นอกจากจะขายราเมงแล้วนะคะ เขายังมี bakery shop ด้วย ชื่อว่าเบเกอร์แลบนั่นเองนี่ไงคาเฟ่
อันนี้ขนมทุกตัวเราทำเองหมดเลยนะคะ แล้วก็ขนมทุกตัวค่ะ ก็ทานได้เรื่อยๆ ไม่หวานมาก แล้วก็ไม่เลี่ยนมากค่ะ
วันนี้แนะนำเป็นตัวไหนดีคะเนี่ย
จริงๆ ขนมของเราอะค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเป็นตัว signature นะคะ signature ของเราก็จะเป็นน้องสโคนค่ะ ตัวนี้จะเป็นสโคนแคนเบอรี่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Earl Grey ค่ะเสิร์ฟพร้อมซอส Earl Grey แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแครนชีสพิซซ่าสโคนค่ะ
เออร์เกรย์
เสิร์ฟพร้อมกับ
อ้าว
Thousand Island นะคะ ตัวนี้จะเป็นเค้กแครอทค่ะ เป็นเมนูใหม่ของทางร้าน ส่วนตัวนี้จะเป็น cheesy burnt ชีสเค้กหน้าใหม่ค่ะ
Milk tea, milk tea, drink milk tea. Milk tea. Milk tea, milk tea, just for me. For me. Milk tea, milk tea, drink milk tea. Milk tea. Milk tea, milk tea, just for me.
และตอนนี้เราก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้10เต็ม10ไปเลยนะคะพี่ปอ ขอบคุณเช่นกันนะคะ เพราะว่ามื้อนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่เคยกินราเมงที่อร่อยขนาดนี้ อันนี้พูดจริงๆนะ ไม่เคยกินราเมงที่อร่อยแบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็ชอบบรรยากาศ ชอบการบริการ พี่เขาเป็นกันเองและน่ารักมากๆเลยค่ะ สมกับที่เคยบอกไปว่าเขาดูแลเราเหมือนอย่างพ่อแม่ พี่น้องเพื่อนฝูงหรือลูกเต้าเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอกาสหน้าเราจะจองให้ได้ค่ะ อย่ามาแย่งเรานะ พี่เขาจะเปิดจองทุกวันอังคาร
เดือนหนึ่งจะเปิดสองอังคารครับอังคารละ
อ๋อ
ก็คือเหมือนเดือนหนึ่ง
เปิด2ครั้ง เดือนหนึ่งตอนนี้เขาจะเปิดเป็น2ครั้ง เขาจะเริ่มให้จองตอน6โมงเย็นนะคะ และเขามีแค่คู่สายเดียวด้วย ก็จะต้องแย่งกันนิดนึงนะ เพราะว่า ไฟไหม้หน่อยนะ พอดีว่าเดี๋ยวจะใช้โทรศัพท์ 3 เครื่องเลย คราวนี้จะจองให้ได้อันดับแรกเลยเพราะอันนี้เราได้อันดับบ๊วย <laughs> แต่
บวย
เป็นบ๊วยที่อร่อยมากเลยค่ะ ประทับใจมากๆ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  แล้วก็เบเกอรี่ก็อร่อยมากๆเช่นกันนะคะ แล้วเดี๋ยว coming soon เนาะพี่เขากำลังจะเปิดเป็น
ร้านกาแฟครับชื่อร้านว่าตื่น
ร้านกาแฟ ตื่น
ตื่นใช่ครับ
ตื่นคำเดียวเท่านั้นตื่น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ตื่นนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่นี่นะคะลืมบอกไปค่ะว่าพี่เขามีการแบบเป็น
ใช่ครับ
take home ด้วยใช่ไหมหมายถึงว่าซื้อกลับใช่ไหมแต่ต้องโทรสั่งจองใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่โทรมาสั่งก็ได้หรือว่าพิมพ์มาใน inbox ก็ได้ครับแล้วก็มารับได้วันพฤหัสเท่านั้นตั้งแต่ 11 โมงถึง
อ๋อ
6 โมงเย็นครับมากครับ
สำหรับวันนี้ค่ะก็ขอปิด EP เพียงเท่านี้นะคะยังไงแล้วนะคะทริปหน้าเราจะ
ไปไหน ไปกินอะไร
ไปทำอะไรด้วยฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมฝากกด
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยค่ะ
มีอยู่2ช่องทางนะคะ Facebook Fanpage กับ YouTube Channel ค่ะ Papa Family Record สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
こんにちは。さようなら。こちこちこちん。さようなら。
จะเปิดอีกครั้งวันอังคารหน้าครับผม
วันอังคารหน้า
6 โมงเย็นเบอร์เดิม
เบอร์เดิมเลย
เวลาเดิม6โมงเย็นครับผมแล้วก็เปิดเสาร์อาทิตย์เช่นเคยตั้งแต่6โมง
แล้วเจอกันนะ เจอเหมือนกันค่ะ
เจอกัน
ใครแย่งโทรนะ เดี๋ยวโดนแน่
ใช่เลย
ใช่เลยใช่